สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเราจะเรียนกันในหน่วยที่ 4 แรงและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ก่อนจะเรียนนะคะ เราจะมาทบทวนเนื้อหาเดิมกันก่อน ซึ่งแรงคือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงไป เช่น ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ ทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ ทำให้วัตถุเปลี่ยนทิศทาง และทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูชนิดของการออกแรง ซึ่งชนิดของการออกแรงแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ 1 แรงดึง เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา 2 แรงผลัก เป็นการออกแรงกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุเคลื่อนที่ออกจากตัวเรา ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสค่ะ ซึ่งแรงสัมผัสคือการออกแรงของวัตถุหนึ่ง กระทำต่ออีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองมีการสัมผัสกัน เช่น การดึงเชือกจูงม้า การผลักเปิดประตูเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างของแรงสัมผัสกัน เช่น การเปิดประตูรถ หรือการเดินจูงม้า เป็นต้นค่ะ แรงสัมผัสคือการออกแรงของวัตถุหนึ่ง กระทำต่ออีกวัตถุหนึ่ง โดยวัตถุทั้งสองไม่มีการสัมผัสกัน เช่น ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ลงสู่พื้น โดยเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่ดึงดูดวัตถุบนโลกให้เข้าสู่ศูนย์กลางโลก ตัวอย่างของแรงไม่สัมผัส เช่น ไฟฟ้าสถิต แม่เหล็ก ซึ่งแม่เหล็กนั้นเราจะเรียนกันในคลิปต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกทักษะเพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปนะคะ ในแบบฝึกทักษะ ครูจะกำหนดรูปภาพให้และให้นักเรียนบอกว่ารูปภาพที่คุณครูกำหนดให้นั้นเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสนะคะ ข้อที่ 1 เป็นรูปเด็กเตะฟุตบอล นักเรียนคิดว่าเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสคะ คำตอบก็คือเป็นแรงสัมผัสค่ะ ข้อที่ 2 เป็นรูปเด็กเล่นชิงช้า นักเรียนคิดว่าเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสคะ คำตอบก็คือ เป็นแรงสัมผัสค่ะ ข้อที่ 3 เป็นรูปแม่เหล็กดูดเหรียญ นักเรียนคิดว่าเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสคะ คำตอบก็คือ เป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ ข้อที่ 4 เป็นรูปที่มีการลากหรือเข็นของ นักเรียนคิดว่าเป็นแรงสัมผัสหรือแรงไม่สัมผัสคะ คำตอบก็คือ เป็นแรงสัมผัสค่ะ ข้อที่ 5 เป็นรูปเข็มทิศ นักเรียนคิดว่าเข็มทิศใช้แรงสัมผัสหรือใช้แรงไม่สัมผัสคะ คำตอบก็คือ เป็นแรงไม่สัมผัส เนื่องจากเข็มทิศใช้แรงแม่เหล็กในการบอกทิศทาง จึงทำให้เข็มทิศเป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ หากนักเรียนมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ